โรงเรียนศรีบุณยานนท์ โรงเรียนมัธยมแห่งแรกของจังหวัดนนทบุรี ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนศรีบุณยานนท์ได้พัฒนาการเรียนการสอน พัฒนากำลังคนของประเทศชาติ และเติบโตมาเป็นลำดับ ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการ ดอกเตอร์กุสุมายี่ผู้ ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีบุณยานนท์ และคณะผู้บริหาร โรงเรียนศรีบุณยานนท์ เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีการจัดการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หลายด้าน นอกจากนี้ โรงเรียนยังจัดกิจกรรมเสริมทักษะความสามารถพิเศษ เพื่อให้นักเรียนเลือกเรียนได้ตามความถนัดและความสนใจ ส่งเสริมความสุขของนักเรียน ให้นักเรียนผ่อนคลายจากการเรียนในห้องเรียน
โรงเรียนศรีบุณยานนท์ได้ขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุข หรือนโยบาย สี่หกหก ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ด้านการลดภาระงานของคุณครู เราได้มีการจัดให้มีระบบการประเมินผลการปฏิบัติงานของคุณครู โดยใช้ระบบ e-portfolio ทั้งการประเมินเพื่อขอให้มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะให้สูงขึ้น และยังใช้เป็นส่วนหนึ่งของการประเมินเพื่อเลื่อนเงินเดือนของคุณครู มีการจัดหาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีต่างๆ อาทิเช่น แท็บเล็ต หรือ iPad ให้กับคุณครู เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ให้ทันสมัย เหมาะสมกับความต้องการของผู้เรียนในปัจจุบัน โรงเรียนได้มีการลดภาระงานของนักเรียน และผู้ปกครอง โดยมีการลดการบ้านให้กับนักเรียน และส่งเสริมให้นักเรียนทำกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาการศึกษาให้กับนักเรียนอย่างรอบด้าน เรามีการพัฒนาระบบการวัดผล การประเมินผลให้กับนักเรียน โดยนักเรียนสามารถอัปเกรดคะแนนเก็บให้ได้อย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดจนให้มีระบบการสะสมหน่วยการเรียนรู้หรือ Credit Bank System นอกจากนี้โรงเรียนยังได้มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมด้านคุณธรรม จริยธรรม จิตอาสา สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ส่งผลให้ลูกๆนักเรียนของพวกเรา เป็นนักเรียนที่เรียนดี มีความสุข เป็นสุภาพบุรุษ ลูกแม่ศรี สุภาพสตรี ศรีบุณยานนท์
ในส่วนของการนำนโยบายเรียนดีมีความสุขมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะครูคิดว่าหัวใจสำคัญของการเรียนการสอนเนี่ย เราจะทำอย่างไรให้เด็กเนี่ยมีความสุขมีเสียงหัวเราะไปกับกิจกรรมที่เราจัดมากกว่าการเรียนแบบท่องจำหรือว่าให้นักเรียนเขียนหรือจดตามเราเพียงอย่างเดียวแต่ยังเป็นกิจกรรมที่ให้เทคนิคให้กลยุทธ์ต่างๆและดึงเอาประสบการณ์ที่นักเรียนเคยพบเจอมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้ค่ะ ตลอดจนกระทั่งนักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ นั่นก็คือหัวใจสำคัญของการจัดการเรียนการสอนค่ะ
นะครับในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับที่เป็นการลดภาระงานนะครับหรือว่าลดการบ้านนักเรียนนะครับโดยส่วนตัวผมนะครับสอนในรายวิชาสุขศึกษานะครับซึ่งผมก็จะอิงนะครับในเรื่องของทักษะชีวิตนะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนนะครับเช่นในเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อนะครับหรือว่าการหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรงนะครับซึ่งกิจกรรมที่จัดขึ้นนะครับก็จะเป็นกิจกรรมภายในคาบเรียนนะครับซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ก็จะเสร็จสิ้นแล้วเสร็จภายในคาบเรียนนะครับไม่มีภาระงานนะครับ หรือเราบางทีนะครับอาจจะเป็นการประเมินนักเรียนโดยใช้วิธีการอื่นนะครับเช่นการสังเกตจากการตอบคำถามอะไรพวกนี้นะครับ ในส่วนของนักเรียนที่เรียนไม่ทันนะครับทางผมก็ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนเสริมนะครับให้กับนักเรียนเพื่อที่นักเรียนจะสามารถอัพคะแนนขึ้นมาเพื่อให้ทันเพื่อนในห้องได้ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายภูมิดีศรีบุญเรือง เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสี่ครับ ก็ในส่วนของนโยบายเรียนดีมีความสุขนี้นะครับ ตัวผมก็ได้อะไรหลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นการได้รับโอกาสในการเข้าแข่งขันในหลาย ๆ เวที โดยมีอาจารย์หลาย ๆ ท่านคอยดูแลครับ เพื่อที่ตัวผมเนี่ยจะได้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่ และผมนะครับก็ยังได้รับโอกาสในการนำความรู้ที่ผมได้สั่งสมมานะครับในช่วงม สี่ ม ห้า ม หก ไปส่งต่อนะครับให้กับน้องๆรุ่นใหม่ที่เป็นเด็กนักเรียนต่างโรงเรียนนั่นเอง โดยตัวผมนะครับก็ได้ทั้งความรู้ความสนุกและความมั่นใจกลับมาอย่างเต็มที่ และท้ายที่สุดนะครับ ตัวผมครับก็ได้ประสบความสำเร็จในการยื่น portfolio เข้าสู่มหาวิทยาลัยที่ผมใฝ่ฝันครับ
ด้วยการทุ่มเทการทำงานของคณะผู้บริหาร คณะครู นักเรียน รวมทั้งการสนับสนุนจากองค์กรของโรงเรียน ทำให้โรงเรียนศรีบุณยานนท์มีความก้าวหน้า ได้รับการยอมรับในฐานะเป็นสถานศึกษาชั้นนำของประเทศ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน